วงดีนะครับบู เทพต้มตุ๋นกับไปน้ำมูนะครับเทพแซมนะครับ อีลีบ่แซมเอาอีลีบ่ นะน้องแซมนะครับดอดวงดีนะครับผม อ่ามีหอดนั่งต่อนะครับนั่งต่อกับไปแล้วนะครับดอดวงดีนะครับเคลื่อนพ้นเข้าฐานแล้วนะครับพูนนะครับ เนี่ย อ่ะ FC เขามาหลายปันนี่นะครับเอาจังสี่ละกันนะครับผมเดี๋ยวลุงหลอดสีให้น้องฟิวนะครับ อะไรสดให้เบิ้งหนึ่งบังละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจผู้ที่เฝ้ามาเบิ้งนะครับไหนๆกันไหนเพราะว่าบังไฟมันเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้นะครับบังไฟถอยหลังเข้าฐานเรียบร้อยแล้วนะครับผมหันหลังเข้าฐานเลยนะครับผม นี่ครับ อ่าเคลื่อนพ้นเข้าฐานนะครับผมฐานใดเนาะนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวบอกพี่บอกน้องนะครับมีห้องน้ำอยู่หน้าฐานพร้อมผู้ใดปวดอ่านักปวดเบาเชิญสละละนะครับผม <laughs> ดอดวงดีนะครับผมบังแรกแหกหมานเปิดงานประเพณีบุญบังไฟตำบลเชียงเพ็งบ้านเชียงเพ็งตำบลเชียงเพ็งอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับผมนะ ชักลากบังไฟขึ้นสู่ฐานแล้วนะครับดอดวงดีนะครับไฟล่าสุดได้ร้อยสามสิบคะแนนจุดอยู่บ้านป่าตองนะครับผมนะ แต่มือนี้สิเป็นยังไงโปรดติดตามนะครับอ่าวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนจุดอยู่บ้านป่าตองนะครับ แพ้นะครับผม อ่าบังนี้สิเป็นยังไง
ต่อไปที่มีผู้นำเอานะครับ
ดอดวงดีนะครับ ตกแต่งมัดล็อกหางอยู่บนฐานนะครับ อาชีพพี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐานบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานแล้วนะครับทีมงานดอดวงดีมาสู่พระใจชนะองค์ไฟบ้านลุงหลอดอ่ะเสียซอยกันนะครับ
กินน้ำน้ำแดงจักร่อยเด้อ
อร่อยหนึ่ง
เออกินน้ำกินน้ำ
อ่ะ
เอาโลดเอาโลด ราคาอะไรก็ยี่สิบ
ต้องไฟมือนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย
ครับครับเลขสองเด้อ
บังไฟบังแรกเปิดงานในมือนี้ได้รับเกียรติจากทีมงานดอดวงดี
ตึงตึง
นำจุดเปิดงานให้พี่น้องในงานประเพณีบุญบั้งไฟของเราเชียงเพ็ง เลขกำกับ ห้าสิบเจ็ดสิบปลายสองร้อย ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกไกลๆได้หลายๆ เป้าหมายคือเลขสามร้อยกินฮอดผล เอาละไป ขอทีมงานดอดวงดี จงโชคหมานสาม สองหนึ่ง ไป
ดอดวงดีครับ ว้าว
ตึงตึงแล้วโอ้มันคือล่ำผักล่ำแน่เนี่ย
หมุนจนห่างหมุนจนห่าง
ตั้งหางนะครับ
อย่าว่าเด้นะครับไปสูงนะครับ
เราบอกไปตื่นสร้างนะ
ไปสูงอยู่นะครับ
ด้วยได้เลย ขับรวบไปเบิดคุณคุณยิ่งอยู่ป่าขาวๆคุณ
ใช่ล่ะ
นี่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 หมุนหมุนตัวลงตัวลงตัวลงว่า
อ๋อบ่ได้ใส่แว่น <laughs> บ่ได้ใส่แว่นครับ อ่ะซูมให้ก่อนนะ
ยังกำลัง
ซูมให้นะเห็นปะ
มาแต่เช้าเลยนะพี่เป้นะ
ตัวโอ้เฟ่ลงเฟ่โอ้นี่บ่
หาหมองลงบ่ได้เว้ย
โอ้ย
พอพอเห็นแล้วก็ยังเออเห็นตำแหน่งก่อนที่เขาปลายขาวนั่นก็ซูมเข้าไปเลย
ทำไม่ไหวหนักเลย
เห็นปะ
บัว
ซูมที่เราอ่ะอันนี้ค่อยซูมกันได้
บ่เห็นอ๋ออ๋อ
ใช่ล่ะ
ที่นี่ก็หอดไปใหม่
อ๋อนี่นี่นี่ ใช่ล่ะ บ่เห็นคือจะวายลีละสายไฟแล้วโอ้บ่เห็นอีหลี <laughs> บ่เห็นนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับร้อยพอดี ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ